สวัสดีค่ะ เห็นพี่ถือสลามแบบนี้ วันนี้พี่จะไม่ได้พาทำสลามนะคะ วันนี้พี่จะมารีวิวกล่องสุ่ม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 นั่นเอง นี่เดี๋ยวขอเล่นสลามก่อน กล่องสุ่มในที่นี้นั่นก็คือ พี่ซื้อมาสามอันนะคะ ก็จะเป็น กล่องสุ่มเครื่องเขียน กล่องสุ่มเครื่องสำอาง แล้วก็กล่องสุ่มของใช้ เดี๋ยวเริ่มด้วยกล่องสุ่มเครื่องเขียนก่อนนะคะ ไปเริ่มกันเลย อุ้ย ที่คาดผมตก อุ้ย เสียงอะไรเนี่ย อุ้ย อันแรกก็สวยแล้ว อันแรกเป็นไฟ นะคะ ไฟ ยู เอฟ โอ สวยมากๆเลย เป็นไฟแบบหลอด <laughs> หลอดไฟ เป็นไฟเวลาตั้งโต๊ะเรียนออนไลน์หรืออะไรอย่างนี้ อุ้ย สวยมากๆเลยค่ะ ชอบมากนะคะ ไอเดียชอบมาก Idea games Channel ต่อมานะคะเทนแทน แทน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 สกอตเทปสีชมพูว้าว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 สวยมากๆเลยเป็นเทปใสนะคะ ก็แบบเออก็สวยดีนะแบบเวลาใช้อะไรอย่างนี้ว้าวเครื่องคิด ลอกนะคะ เครื่องคิดลอก เครื่องคิดเลขค่ะ อ่าก็จะสวยมากมากๆเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบเครื่องคิดเลขสไตล์ด็อกเตอร์อะไรอย่างนี้ อุ้ยมีแบบกล่องดินสอด้านในก็มีดินสอด้วยนะคะ เป็นดินสอแมวเหมียว นี่ แล้วก็ปากกาหมึก แล้วก็ปากกา สีอีวาเพนนะคะ ใช่หรือเปล่า อ๋อใช่ อีวาเพนสวยเนี่ยสวยมากๆ สวยมากๆ I like it ชอบมากๆเลยนะคะ อืม ต่อมากล่องสุ่มเครื่องสำอางขอหน่อยค่ะ ทันแทน นี่ค่ะกล่องสุ่มเครื่องสำอางนะคะ ก็ จะเป็น เครื่องสำอาง เดี๋ยวเราลองแกะกันเลยค่ะ อุ้ยด้านในก็จะเป็นสเปรย์นะคะ สเปรย์ สเปรย์อะไร สเปรย์น้ำหอม นะคะ อุ้ยสวยมากๆเลย อุ้ยเหมือนพี่มีแล้วนะ แต่ว่าแบบ คนละแบรนด์นะคะ คนละยี่ห้อนะคะ ต่อมาเป็นครีมทา อุ้ยเหมือนของพี่เลยนะ แบรนด์เดียวกันแต่ว่ามันคนละกลิ่นนะคะ อุ้ยก็สวยดีนะ กลิ่นซากุระบานชื่น <laughs> ต่อมานะคะก็จะเป็นมาร์คโอเวอร์นะคะ palette palette แอ palette แอ palette ที่ทาแก้ม นี่ก็จะเป็นบรัชค่ะทุกคน ต่อมาเป็นกล่องสุ่มของใช้เย่เย่อันนี้น่าจะเยอะที่สุดแล้วนะ เพราะว่ากล่องมันหนัก หรือว่าของน้อยแต่มันหนักอ่ะไม่รู้อะ อุ้ยอันนี้เป็น เป็นอืม ว้า เสียงอะไรไม่รู้ โอเค ก็จะเป็นถุงผ้ารักโลก ส่วนอันนี้นะคะจะเป็น ไฟไอติมค่ะทุกคน ไฟไอติมสวยมากๆเลยค่ะ ก็จะเป็นไฟไอศครีมแล้วก็โคนนะคะ เออ อันนี้แป๊บนึง แป๊บนึง พี่ขอถอนหายใจก่อนพี่เหนื่อย เหนื่อยพูด โอเค ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ต่อมาก็จะเป็น แก้วค่ะทุกคน แก้วนะครัช แก้ว อุ๊ย แก้วบาง แก้วรูปพระจันทร์สวยมากๆเลย แก้วสีม่วง ม่วง อันนี้จะเป็นเหมือนที่ฟังเพลงนะคะ วิทยุ โอ้เพลงก็จะน่ารักหน่อยนะคะ ก็สวยดี ต่อมานะคะก็จะเป็นอุ๊ยชุด พี่ใส่แล้วมันก็สวยดีนะคะ พอกับตัวพี่เลย ต่อมาก็จะเป็น ชุดอีกอันหนึ่งนะคะ ชุดใส่อยู่บ้านก็ประมาณนี้เนาะเเดี๋ยวเราเปลี่ยนคืนก่อน ต่อมาก็จะเป็นแก้วน้ำพระอาทิตย์นะคะ ต่อมาจะเป็นอุ้ยกระติกน้ำสวยมากๆเลย คือชอบมากเลยนะคะ กล่องสุ่มพวกนี้มันดีจริง บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เฮ้ยอัปโหลดคลิปดีกว่า อุ้ยสบายมากๆเลย ชอบเนี่ยกล่องสุ่มนี่ดีจริงๆเลยนะ ชอบ คือแบบมันดีมากที่สุดในโลก โอ้ยมากสุดเลย แต่คือได้ของที่มีประโยชน์เยอะเลย แต่มันไม่ได้ผัก ถึงผักจะมีประโยชน์ <laughs> โอเค มามามา เออได้เวลาแล้ว ได้เวลาไปดูคลิปปั่นวิวก่อน <laughs> โอเคไหน เฮ้ยก็ของก็ดีนะเนี่ย สวยดี ไหนดูไปปั่นวิวสิ ใน <laughs> iPad ใน iPad มา อุ๊ย กดแล้วคนดูเป็นพันเป็นแสนเลยนะ ว้าว เสร็จแล้วจ้า ปั่นวิวเรียบร้อยแล้ว <laughs> เสร็จแล้ว บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe